สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูน เวลา 9:26 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายสุรศักดิ์มนตรีอำเภอเมืองจังหวัดลำปางทอดพระเนตรการดำเนินโครงการเดินตามรอยเท้าพ่อค่ายสุรศักดิ์มนตรีซึ่งได้จำลองหุ่นฟางปีนักษัตรของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไว้ที่หน้าโครงการและทางมณฑลทหารบกที่ 32 ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลไว้เพื่อเลี้ยงขยายพันธุ์ ทั้งนี้มณฑลทหารบกที่ 32 เริ่มดำเนินโครงการตามรอยเท้าพ่อตั้งแต่เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2557 ระยะที่ 1 เพื่อน้อมนำศาสตร์พระราชาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในพื้นที่อย่างเหมาะสมเกิดผลสัมฤทธิ์เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองด้วยความพอเพียงจากการปฏิบัติจริงเพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้แก่กำลังพล ผลการดำเนินงานในพุทธศักราช 2557 ถึง 2559 สามารถช่วยให้กำลังพลลดรายจ่ายในการซื้ออาหารเข้าครัวได้เฉลี่ยครัวละ 1,300 บาทต่อเดือนและเพิ่มรายได้จากการจำหน่ายพืชผักกับเลี้ยงสัตว์จากส่วนที่เกินจากการบริโภคในครัวเรือนได้เฉลี่ยครอบครัวละ 700 บาทต่อเดือน ในปี 2560 ได้ขยายโครงการเดินตามรอยเท้าพ่อเข้าสู่ระยะที่ 2 ให้โรงประกอบเลี้ยงของหน่วยเป็นแหล่งรับซื้อผลผลิตโดยรับซื้อตรงจากกำลังพลเพื่อให้ทหารได้รับประทานผักปลอดสารพิษและมีรายได้เพิ่มขึ้นให้เงินได้หมุนเวียนอยู่ในค่ายสุรศักดิ์มนตรีซึ่งมีโรงประกอบเลี้ยงทั้งหมด 5 แห่งรับซื้อผลผลิตของโครงการเฉลี่ยเดือนละ 1,900 บาทคิดเป็นร้อยละ 2.4 ของยอดซื้อทั้งหมด ต่อมาโครงการตามรอยเท้าพ่อได้ขยายสู่หน่วยทหารอื่นๆในค่ายสุรศักดิ์มนตรีโดยเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการตามรอยเท้าพ่อค่ายสุรศักดิ์มนตรีมีเนื้อที่กว่า 41 ไร่แบ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกเลี้ยงสัตว์กว่า 22 ไร่และพื้นที่น้ำ 18 ไร่ แหล่งน้ำของโครงการแก้มลิงได้รับการจัดสรรจากคลองชลประทานจากเขื่อนกิ่วลม ในการนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมการเลี้ยงและขยายพันธุ์กบนาซึ่งประสบความสำเร็จในการเลี้ยงกบแบบรีสอร์ทโดยเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติเพื่อทำให้กบโตเร็วและได้ฉีดฮอร์โมนกระตุ้นการผสมพันธุ์เพื่อช่วยขยายพันธุ์กบในระยะเวลารวดเร็วกว่าปกติโดยจำหน่ายลูกกบมีรายได้เดือนละ 3,000 ถึง 5,000 บาทและยังจำหน่ายกบจำศีลในช่วงขาดแคลนกบโดยแบ่งรายได้เป็นทุนหมุนเวียนสวัสดิการกลุ่มและทุนสำรองฉุกเฉิน จากนั้นได้ทอดพระเนตรการปลูกผักตามวิถีศรีเขลางนคร ของศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร โดยมีแนวคิดปลูกทุกอย่างที่จะกินและกินทุกอย่างที่ปลูก ซึ่งในพื้นที่บริเวณรอบค่ายสุรศักดิ์มนตรี รัศมี 2 กิโลเมตร มีร้านลาบจำนวน 8 ร้าน ตามวิถีชีวิตของชาวลำปาง จะชอบรับประทานลาบลำปาง ซึ่งมีเครื่องปรุงและผักกินกับลาบหลายชนิด จึงสนับสนุนให้กำลังพลและครอบครัวปลูกผักที่รับประทานกับลาบ โดยมีร้านลาบมาสั่งซื้อผักไปปรุงอาหาร ซึ่งได้แบ่งการปลูกผักจำนวน 7 โซน มีผัก 54 ชนิด และได้นำรถม้าลำปางที่ชำรุดแล้วมาปลูกผัก และนำเรือแข่งที่ไม่ใช้แล้วมาปลูกต้นหอม โดยที่ผ่านมาเก็บผลผลิตไปแล้ว 4-5 รุ่น พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรการสาธิตการจัดเครื่องลาบลำปาง ซึ่งแบ่งเป็นลาบเจ้าคือลาบไม่เผ็ด และลาบแซ่บคือลาบเผ็ด โดยชาวลำปางถือว่าลาบเป็นอาหารที่รับประทานแล้วจะโชคดีมีลาบ ในงานที่เป็นมงคล อาทิ งานแต่งงานงานบวชจึงมีลาบอยู่ในสำรับอาหารทุกงาน โดยที่ผักเครื่องเคียงกับลาบจะมีสรรพคุณทางยามากมาย โดยเฉพาะมะแขว่นนับว่าเป็นพระเอกของลาบ เนื่องจากทำให้มีรสเผ็ด จากนั้นได้ทอดพระเนตรกิจกรรมของกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 ซึ่งเริ่มดำเนินงานตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา มีสมาชิกรวม 20 นาย พร้อมกับได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วย 6 โครงการได้แก่ การเลี้ยงจิ้งหรีดพันธุ์ทองดำที่สร้างรายได้ 1,200 ถึง 1,600 บาท ต่อการเลี้ยง 1 บ่อ แปลงผักสวนครัว 4,000 แปลงกว่า 30 ชนิด อาทิ ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธร ฟักทองราชมงคล และมันเทศญี่ปุ่น ผลผลิตนำไปประกอบอาหารในโรงประกอบเลี้ยงของหน่วยได้อย่างเพียงพอ การเลี้ยงปลานิลจิตรลดา 4 ซึ่งมีลักษณะเด่นคือ ส่วนหัวเล็ก ลำตัวกว้าง สันหนา เนื้อมาก เจริญเติบโตเร็วกว่าปลานิลทั่วไป การเลี้ยงไก่กระดูกดำ พันธุ์ชี้ฟ้า 13 ตัว และพันธุ์ฟ้าหลวง 37 ตัว ซึ่งเป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองในท้องถิ่น เพื่อเพาะขยายพันธุ์จำหน่ายในชุมชน การเลี้ยงไก่ไข่พันธุ์ลูกผสม จากพ่อพันธุ์โรดไอแลนด์เรดกับแม่พันธุ์บาร์พริมัตร็อก ซึ่งสามารถแยกเพศได้ตั้งแต่แรกเกิด ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของประเทศไทย และให้ผลผลิตดี และการเลี้ยงเป็ดไข่ พันธุ์กากีแคมเปลที่ให้ผลผลิตไข่มาก มีอัตราเฉลี่ย 100 ตัวอยู่ที่ 65 ฟองต่อวัน ด้านกองร้อยฝึกการรบพิเศษที่ 3 ดำเนินกิจกรรม 4 โครงการ เพื่อลดต้นทุนการผลิต เกิดการหมุนเวียนวัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้แก่ เลี้ยงปลาช่อนเชิงนิเวศร่วมกับปลานิล โดยให้อาหารจากสิ่งที่หาได้ในพื้นที่คือหญ้าเนเปีย เสริมโปรตีนจากปลวกและไส้เดือน ห่วงที่ผ่านมาพบว่าปลาช่อนมีน้ำหนักและความยาวเพิ่มขึ้น ตลอดจนมีกิจกรรม สวนเกษตรลดรายจ่าย เห็ดฟางเพิ่มรายได้ และเรือนเพาะชำทำกำไร ภายใต้แนวคิดปลูกพืชผักกินได้กินทุกอย่างที่ปลูก ส่วนเหลือแบ่งปันจำหน่ายเสริมรายได้ในราคาถูกกว่าท้องตลาด โดยมีรายรับให้ห่วง 3 เดือนที่ผ่านมารวม 7,256 บาท นอกจากนี้ยังมีการปลูกกระเจี๊ยบเขียว พริกชี้ฟ้า บวบงู บวบเหลี่ยม น้ำเต้า ฟักแฟง รวมทั้งพริกพันจินดา ที่มีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคหัวใจ โรคมะเร็ง และเบาหวาน คาดว่าจะให้ผลผลิต 200 กิโลกรัมต่อพื้นที่ 1 งาน จำหน่ายได้กิโลกรัมละ 40 บาท ซึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายสามารถทำกำไรได้ 7,212 บาทต่อไร่ โอกาสนี้ทรงปล่อยปลานิลจิตรลดาพระราชทานจำนวน 50,000 ตัว เพื่อขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ และเป็นแหล่งโปรตีนแก่กำลังพลต่อไป และจากนั้นประทับรถรางพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรแปลงสมุนไพรเพื่อการอนุรักษ์พันธุ์สมุนไพรหายาก รวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ และเป็นผักสวนครัวให้แก่กำลังพล พร้อมกับทอดพระเนตรการสาธิตทำลูกประคบสมุนไพรเพื่อลดรายจ่ายในงานแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีทั้งนี้การดำเนินงานโครงการเดินตามรอยเท้าพ่อเกษตรอินทรีย์ค่ายสุรศักดิ์มนตรี นอกจากจะช่วยลดรายจ่ายในชีวิตประจำวันของกำลังพลและครอบครัว รวมทั้งได้ผลผลิตส่งให้โรงประกอบเลี้ยงของหน่วย และจำหน่ายส่วนที่เหลือเป็นรายได้เสริมแล้ว ยังเป็นการสร้างทหารพันธุ์ดีที่มีความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ เพื่อขยายผลสู่ท้องถิ่นหลังปลดประจำการ ตลอดจนเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการเกษตรอินทรีย์ของประชาชนต่อไปด้วย ทั้งหมดเป็นข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ครับ คุณบุญธริกาเอี่ยมคงศรีผมกันตชาติเกษมสรร ณ อยุธยาพร้อมทั้งทีมข่าวขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ